ทำไมพี่แก้วต้องยืนเท่ขนาดนั้นด้วย
แล้วใกล้ลง
พี่แก้วตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่น้ำตกโตนหาช้างครับ
อาหารปลาอยู่ไหน
ต้นงาช้างอะไรนะคะ
ปลา
เอ้าหนูลืม ลืมอาหารปลา
นี่
ขอโทษ
เรามาให้อาหารปลา ไปกันโลด อายุวันโนสุขังพลังนะลูกนะ
หุยอ้วนๆจัง
เสื้อมันตัวใหญ่ สามอยู่ตรงนี้
ร้านข้าวอยู่ไหม
เขาบอกไปหนัง
นี่คือเขาไม้นะเขาไม้อาหารปลาหัวละเพียบ
ใช่ มาทำบุญก่อนเลย
อะไร หล่ะลา ห้องนี้คือขึ้นเขาเลย
เคยมาเลยสิ
นี่นี่จอบหลดจะลงเลย
หุยลิง
นี่จอบหลดจะลง ไอ้ยังลูกเกมไปเดียว
น้อง
โอ้ยมาให้ปลาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาพอปลามาแล้ว พร้อมหรือยัง
เอา ต้องไปยืนตรงนู้นให้อ่ะปลา เอาอัดวิดีโอให้เร็วนะ
ไหนจะกินตัวไหน
ไหนหนูหนูหนูขอด้วยหนูขอด้วยหู
ให้ปลา นั่นนะคะ
นี่พี่แก้ว
มันเท่จะมาได้เราเพียงแค่แต่เดี๋ยว
เดี๋ยวมันโดนดาวเดี๋ยวเปียกมั้ง
เออเราเพียงแค่แต่เดี๋ยว
ไอ้เรื่องไง
เออเออมาแล้วก็เกลือ
ได้เลยเอาตัวไหนจะเอาตัวไหนดิ
โอ้เยอะจัง อุ้ย
จะเอาตัวไหน
ทำไมเยอะอย่างเงี้ย
ได้เลยนี่ ปลาพ่วงมา
โหหนูไม่เคยเห็นเยอะแบบนี้เลยอ่ะ
ได้ไหม นั่งลงมาเต็มได้ไหม
โหหนู พี่เปิ้ลให้มันมาไกลๆ
เรียกม็อบ มาจับเร็วเอาตัวนี้จับมาเร็ว
เอาตัวไหนดิ
จับได้ด้วยเหรอ
มันจะงับมือไหมเนี่ย
จับมันเล่นนะจับมันเล่น
จะงับมือไหมเนี่ย สนุก เฮ้ยอย่าหักนิ้วนะเว้ย
อุ้ยทำไมเยอะจังเยอะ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 
นู่นไปไปเป็นนายพรานด้วยต้นหัวเดี๋ยวไม่มีตอนนี้นายพรานไป
โอ้ย
คนมาดูเต็มเลย โอ้
มาแล้วลูกยาอะไรไม่ได้เลยนี่
คิดว่าไหนดีเลย
นี่ได้เลย
โห ตาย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 
อย่าแย่งกัน
แต่กังวลว่ากำลังอย่ามานะเพราะเต็มมาแล้ว
นู้นพี่เปิ้ลมาอีกเยอะเลยอ่ะ
คนตลกไปทำไม
เนาะ
ลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยมาเลยเนาะ
อยู่ตรงนั้นตัวเล่น
ว้ายตกใจ จะล้างมือใจใจ
เอาไปเลย
ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้ มันกินได้ไหมพี่นุ้ยปลานี้
ได้
มันเป็นเขตอภัยทานเหรอคะ
ฮะ
มันเป็นเขตอภัยทานเหรอเห็นเขาไม่เห็นมันเยอะจัง
มันเป็นน้ำตกเขาก็ไม่ให้ตกหรอก
ไม่ต้องตกแล้วแบบนี้จับได้เลย รู้มาอีกมาอีกวิบอนมันมาอีก ดู
โอ้
เมื่อกี้นั้นนะคะพี่นุ้ยมันอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ใครไม่รู้
ใช่อ่ะ มุดเข้าไป
ลิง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 
ตัวโกงตัวโกง เอ๊ะ เอ๊ะ
ตัวไหน
นี่เอาตัวนี้นะ
ไป
ตัวนี้นะ
มันมี มันกัดอะไรไหมพี่เปิ้ล
นี่ครับ
ทำไมตัวนี้หน้าไม่เหมือนคนอื่นเขาโอ๊ยเปียก
บ้าปิ้งเลย ไม่ใช่
ปลาพวงไหมไม่ใช่
ปลาและปลาเกลือปลาพ่วงปลาพ่วง
ปลามุงไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาทางฟังนั้นเป็นเป็นปลามุงไว้
มันกินได้ไหมต้นบานี่
ครับ
กินไหม กินได้ไหม
ก็ ก็ว่าที่ไม่ได้แต่ว่าเขากินอยู่
กับน้าจะได้เบื่อ ให้ตรงนี้ช่วยนะ
มันคือดีมาบ้าได้ตอน
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆไปไหนมาแล้วเห็นเนี่ยตัวเล็กๆเลย
นู้นนู้นตรงนู้นใหญ่ๆนั่นนะคะ
ไม่แต่ก่อนมันตัวใหญ่ๆก็ใช้เวลาน้ำน้ำมากมาก
เขา
โอ
แล้ว
เขามาตกกินหมดแล้วหรือเปล่าโอ้โหเยอะจัง
้
เขาเหยียบมาแล้ว
โหดูพี่แก้วดู เหมือนฝูง
ไปหน้าก่อนแฮนะ
ฮะ
ก่อนแฮ
ทีเดียวนี่นะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะมานั่นเลย
โห
ดูหน่อยไม่ต้องถอดได้ก็ได้จับเอาก็ได้หนูเอาตัวไหน
จะไปได้ที่จะไปจะจะไปที่อ่ะจะไปจับที่
จับโชว์มาเลยดิ
เออจะโกงไปเลยสิ ไหนมาถือหานายเดี๋ยวเพื่อนถือมาหาไม่ได้มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกทุกคอห้ามาจับลาย
จับโชว์เฉย
เออจับโชว์เลยสิ ในอุ้มมาเลยสิอุ้มตัวเย้มันตัวตัวเย้อุ้มมาเลยสิตัวเย้
อืมมัน มันแบบ มันแบบยั่วเยี้ยไงไม่รู้เนาะพี่แก้วเนาะ
เอาอุ้มมาเลยสิ ไหนนี่
เอ้ย
แล้วก็นั้นในศพมันยังไม่ใช่มันอมได้
นู้นนู้นพี่บอลพี่บอลข้างล่างหน่อย
เอาถุงใช้เลยเอาถุงใช้เลยเอาถุงลางเลย นี่เดินยิ้มเลยเดี๋ยวก็จะมาดู
อาหารมันลองจับได้ถุงเลยที่จับได้ไหมต่อเดียว ถึงไหวอาหารได้ที่แลมันซ่อนเข้าในถุง
คนไหนตรงนี้มาไง
นู้น
โมโนวัดยังไงโมโนกินมั่ง
มันตามไปถึงลงไปไกลๆมาโอ้
โอ้ย
อะไร
โอ้ย
มันเชี่ยกันตายไหม
พี่บอลเอาไปไกลๆโยนไปไกลๆหน่อย
ยายเขตอนนี้ได้ดูมันนุ่น
มันได้มันได้ไม่มันได้ไม่ไอ้นี่กัน
เออมันดันก่อนนี้ที่ถ้าเกิดเราใส่อาหารในนี้มันจะขึ้นหน่อย
เอาพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลน้องใครมาดูนะพี่เปิ้ล ข้างบนนี้
เอาไหม คุณไหมมา
อ่าเปิ้ล
ไม่
แต่มันโดนใจคอได้เรื่องไงนี่
ไม่เอามาแหละเดี๋ยวมันกล้าไปกินไหม
อ้าวเอาถ่ายถ่ายถ่ายเป็นจับปลาเร็ว หลักฐานจับหลักฐาน
มันเข้าเหรอ
ป้าว่าไม่กินดีวะโบเลยแล้ว
ใช่
ปลาฉลาดนะเว้ย
ปลายอมไม่กินเล่นมา
ไม่ไม่ก้มไม่ได้ติดพุง
พี่เปิ้ลนู้นมีคนดูอยู่
มาเลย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  นี่เห็นไหมเห็นไหม
เล่นมามันไม่คาวใช่ไหมโต
มาเอามาตั้งปากถุงตะกี้เลยเปิ้ลตั้งปากถุงตะกี้เลยมันมีกิน
นั่นแล้วมันลอยไปแล้วอะ
มามันฉลาดมันไม่เข้า
หล่อปลานี่
เออ เอ้ยตรงนี้มันมีที่เลยออกอันนี้มันที่หลังปีเลย
เออตัวนี้เนาะ อืมน่ากินจัง พี่ป้อนเราคว่ำไปแล้วเหรอ
ฮะ น้ำ
รู้สึกมาดำ
โอ้ตัวใหญ่จัง
นี่เราเต็มหมดเลย ยังทัวร์แล้วยังถึงนาพาเลยนั่นดาไปถ่ายรูปตรงนู้นนะเดี๋ยว
อ๋อขึ้นมันยังตัวเลย
นี่มันเป็นหาช้างนะ
ไม่ไม่เคยมาเลยทีเนี่ย
นู่นน่ะไปถ่ายตรงนู้นน่ะไปไม่ได้นู้นมันมันจะเป็นลูกห้าช้างห้อยออกมาเลยนะแต่มันเป็นน้ำตกลงจากนาพา เอาไปเดี๋ยวค่ำ
ใช่ค่ะ
นั่นเนี่ยลงกันเลยนะ
นี่นี่มันจับได้ขึ้นมาว่ะ
ไม่
นี่นี่จับได้กินกันอะไรนี่
เอาลูกมันไปแล้ว เอ้ย ทำไมลิงมันเยอะจังเลยอ่ะ
ผักขึ้นมานะ มาน้ำมันผักเอาน้ำมันผักรับรอง
มันกัดไหมนี่ลิงนี่
กินเขา
ก็อย่าไปสนใจมันนะ
เราอย่าไปยั่วมันอย่าไปทำอะไรมัน
อย่าไปทำอะไรมัน
ถ้าจะพี่แก้วจะอยากให้เขาช่วยเหลืออะไรก็คือไปแจ้งคนนั้นได้เลยนะคะนั่นนั่งอยู่ในเดี๋ยวนี้
เจ้าหน้าที่เหรอ
เจ้าหน้าที่
ที่ไฟกลาง
กลัวหรอก น้ำลึกไหมอ่ะ
ไอ้น้ำไม่ลึกแต่เรารองเท้าเราถอดเลย
หนูถอดได้แต่ว่าน้ำลึกไหมอ่ะ
กลัวดาวลื่น
ไม่ลื่นหรอกบนหิน แต่ว่าน้ำลึกไหมหนูว่า
ประมาณเข่ามั้ง
ไม่น่าจะ
ประมาณเข่า
ไม่น่าจะปีนได้ถึงเขา
นู่นนะคนอยู่ตรงนู้นด้วยเนาะ ขอบร้านไม่เจอจนมาแดง
อาจจะปลาเยอะเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ได้เยอะขนาดนี้
ตอนนี้คือแบบมันแพร่พันธุ์เร็วเหรอ
ตอน เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนตอน อยู่มปลาย มาเที่ยวบ่อย ก็ประมาณ สัก ยี่สิบ เกือบเกือบสามสิบปีที่แล้ว
<laughs> รู้เขารู้อายุหมด
โซนนี้เมื่อก่อนปลามันอยู่โซนนี้ถึงข้างล่าง แล้วตอนนี้ขึ้นขึ้นมาอยู่นี่เต็มเลย
ไม่ให้อาหารลิง